สวัสดีท่านทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกเกม GTA Fan Mod นะครับผม ก็ใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะโอเคเข้าได้เก็บกันเลย เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ตาตา ยาว เกมเนี่ยมันอาจจะหลุดนะครับผม นี่นี่นี่ นี่นี่ ตึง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  ตึงตึง นี่ แล้วก็ตัวละครมัน7มีไม่ใช่มี8ตัวนะครับผม โอ้โหโคตรเยอะ ให้ดูแล้วกัน เอานี้แล้วกัน ไป แล้วก็ป่าด้วย แต่ผมยังไม่เอาทุกคนผมยังไม่เอา ก็จะคือ